ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับ วันนี้มีสินค้านะครับ ก่อนที่จะเข้าปีใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น ตู้นะครับ Active นะครับของ บริษัทซาวมิลานนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไม้นะครับ เป็นตู้ไม้อัด particle นะครับ เป็นตู้ไม้อัด particle มีหูจับเหล็ก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างเป็นชุด แล้วก็พร้อมชุด sub สิบนิ้วนะครับ sub สิบนิ้วนะครับ อีกหนึ่งตัวพร้อมขาตั้งนะครับ อ่ะตู้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขนาดสิบห้านิ้วนะครับ มีแหลมด้านในสี่ตัวนะครับนะครับ มีแหลมด้านในสี่ตัว สภาพตู้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพตู้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ดำแดงแบบนี้นะครับ นี่ก็คือด้านหลังตู้ซับนะครับ ตอนนี้ก็มีสาย เอ ซี นะครับ เสียบไฟได้เลยนะครับ มี ตัวขยายในตัวเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นพลาสติกขอบ แต่ตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊ม ดอก สิบห้า นิ้ว พร้อมกับไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ข้างในก็จะเป็น มีเป็น ตู้ Professional Active Speaker System นะครับ มี อี คิว ให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด band นะครับ มี ยู เอส บี มี เอส ดี card แล้วก็มีบลูทูธนะครับ สามารถร้องเพลงได้นะครับ แล้วก็แถมไปด้วยชุดไมค์นะครับ ชุดไมค์ตัวนี้ นะครับ ให้ไปเลยหนึ่งตัวนะครับ ไมค์ลอยหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยว เรามาลองฟังเสียงดู นะครับ เดี๋ยวจะพาเทสไมค์แล้วลองฟังเสียงดูว่าจะจะเป็นเสียงประมาณไหนนะครับ เอา เพลงนี้เลยครับ
จบ แล้วอายบอกหากันแล้วแม่ บอก หมดสิทธิ์หวัง สิไป ต่อแพ้ เขาทุกทาง ละเดินนา มันมวนน้ำกันครับ
เบสแน่นๆกระชับเลยครับ โอ้เสียงดีมากครับตอนนี้ครับ
ยอมแพ้ทุกทางแล้วล่ะวาสนาแค่ได้มาพบกันลิขิตฟ้าสั่งให้มาผู้จากเท่านั้นความสัมพันธ์เลื่อนขันไปต่อบ่ได้ หักหลายก็ได้แต่หักนั่น แล้วพอแล้วเจ็บน้ำตาบ่ไหวเขาข้างกายได้ห จากน้องเบิดใจ คนเคยใช้ใกล้เข้ามา ลงทุกเวลา หากก็ฝากกับเบิดปัญญาหรือน้องมาความเบิดความที่เบาเก้ากับบ่สมเย็นกาลบลาลอยเบิดแห้งหากผู้เกิดจังบ่เห็นหุ่นขาเข้ามาซาได้ใจสู่อย่างพ้นมาก่อนก่อนเรามาหาสู่แฟน
ขออนุญาตลดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไมค์ดู ไมค์จะได้เป็นตัวนี้นะครับ พร้อมกับที่ชาร์จนะครับ มาทั้งเซตของเขาเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ มาทั้งเซตของเขาเลยเนาะ นะครับ อ่ะ ไมค์ก็จะเปิดนี่ครับ สัญญาณเชื่อมหรือยังนะครับ แล้วก็เร่งไมค์ช่องที่หนึ่งขึ้น เช็คทดสอบสามสี่เช็ค one two เช็คทดสอบสามสี่เช็ค ร้องเพลงคาราโอเกะเสียงดีมากนะครับ ระยะรับก็ได้ไกลนะครับระยะอ่ารับสัญญาณไมค์ก็ได้ไกลเลยนะครับ เสียงดีมากนะครับชุดนี้นะครับนะครับ เสียงดีมาก ไม่ใช้งานปกตินะครับ เสียงดีๆเลยนะครับร้องคาราโอเกะปีใหม่นะครับ ชุดนี้นะครับนะครับ ชุดนี้ร้องคาราโอเกะปีใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ให้นะครับ ก็สามารถสไลด์เอฟเฟกต์ได้นะครับร้องเพลงว่าเพราะนะครับเราปรับได้เลยนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ขายเพียงนะครับ ชุดนี้ขายเพียง อ่าเก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับเองมีตังทอนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทมีตังทอนนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ แอดไลน์จะขึ้นว่าครูก๊อฟนะครับนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ